คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธี backup และ re เซิร์ฟเล่นใหม่กับเพื่อนนะครับ แต่ก่อนไปดูช่วยกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะ ไม่อยากให้คลิปยาวมากครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับก็เหมือนเดิม คลิกขวาที่ Dedicated Server ไปที่จัดการ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องครับ และเข้าไปที่โฟลเดอร์ Pal ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ Copy Folder Save ไปไว้ที่อื่นก่อนนะครับ อย่างผมก็จะไปสร้างโฟลเดอร์ใหม่ไว้ที่ ไดรฟ์ D และก๊อปไปวางไว้เลยครับ ส่วนก๊อปไปทำอะไร เดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีนะครับ ต่อมาให้กลับมาที่โฟลเดอร์หลักของเรา และลบโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Save ทิ้งไปเลยนะครับ จากนั้นให้กด Start Dedicated Server ขึ้นมา แล้วกดเข้าเกมครับ จะเห็นได้ว่าผมต้องสร้างตัวละครใหม่ และต้องเลือกจุดเกิดใหม่ด้วย นี่แหละครับ วิธี Reset Server ง่ายใช่ไหม แล้วเพื่อนๆยังจำเมื่อกี้ที่ผมให้ Copy เก็บไว้ได้ไหมครับ จริงๆมันคือการ Backup Server ที่มีอยู่แล้ว ถ้าผมอยากเอาข้อมูลเดิมกลับมา ก็ปิดเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นไปที่โฟลเดอร์ Pal เหมือนเดิมเลย และลบโฟลเดอร์ Save นั้นทิ้งไปเหมือนเดิมเลยครับ แล้วไป Copy ที่ตอนแรกผมให้ไปเก็บไว้กลับมา กลับไป Start Server เข้าเกมดูอีกครั้งนะครับ จะเห็นว่าเซิร์ฟกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนที่จะรีเซ็ตแล้ว ซึ่งการ backup ผมจะแนะนำให้ Copy ไว้บ้างก็ดีนะ เผื่อบางทีเซิร์ฟเวอร์พังหรือเข้าไม่ได้ จะได้ไม่ต้องเริ่มเล่นใหม่กันอีกครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุก และอย่าลืมแปรงฟันก่อนเข้านอน สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ